ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็น J-Sad ผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง เพราะถ้าหากว่าคุณได้เสพข่าวฮิปฮอปในช่วงนี้ ก็คงจะรู้ดีกันว่าคนที่ top form ณขนาดนี้เนี่ย เป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก J-Sad ของเรานั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆเนี่ยผมจะขึ้นให้ตรงตัว i แล้วกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมกะจะทำแค่ สอง คลิป และคิดว่าเรื่องราวคงไม่มีอะไรบานปลายไปมากกว่านี้แล้ว แต่ว่ามันก็เกิดเรื่องอีกแล้วครับคนดู และสำหรับวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก่อนจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ช่อง TalkShit ของเราเนี่ยอัปเดตข่าวสารฮิปฮอปทุกวันทุกเวลาเลยนะครับ ถ้าติดตามช่องนี้เนี่ยผมรับประกันได้เลยคุณไม่มีวันตกข่าวแน่นอน J-Sad หรือเจแปนลูกชายคนเดียวของแจ๊สสปุกนิกที่ปัจจุบันเนี่ยมีประเด็นในวงการฮิปฮอปของเราเนี่ยแทบจะเกือบทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่มีเรื่องเพลง diss กับอีสเพนจนไปถึงท้ามวย และจะจัดรายการมวยด้วยซ้ำไปนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องหลักในวันนี้เนี่ยผมขอพูดเรื่องเล็กๆสักหน่อยละกันนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย J-Sad ของเราเขากำลังจะจัดรายการมวย The Rapper Fight ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ผมเรียนเชิญเลย ส่วนใครที่สงสัยว่า J-Sad ได้ไปพูดตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่านะครับ
งานนี้ผมจะตั้งชื่องานว่า The Rapper Fight นะครับ งานเนี้ยจะมีมวย อาจจะมีมวยประมาณสิบคู่ที่เป็นแรปเปอร์ ใครไม่ใช่แรปเปอร์ผมไม่รับนะครับ ไม่ต้องทักมา ผมว่างแต่แรปเปอร์นะครับ เพราะว่างานก็บอกอยู่ว่า Rapper Fight สิบคู่เรามี performance ให้คุณได้ดูแน่นอน rap battle เรามีแน่นอนครับ ส่วนมวยเนี่ย ทักผมมาได้เลยแรปเปอร์คนไหนอยากต่อยทักผมมาได้เลย ทักมาได้เลยเดี๋ยวผมทักไปหาอีกคนหนึ่งให้ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันไกลนครสวรรค์ผมมีรถตู้ให้ครับหนึ่งศิลปินจะได้รถตู้หนึ่งคัน คุณจะพามากี่คนนั้นมันแล้วแต่คุณแต่หนึ่งศิลปินจะได้รถตู้หนึ่งคัน ส่วนใครอยากมาเก๋าในงาน อยากมาหาเรื่องอยากมานู่นมานี่ ก็ตำรวจเต็มครับ ไม่ต้องห่วงครับ ว่ามันจะมามีปัญหามันจะนู่นนี่นั่นใครอยากมามาได้เลยนะครับ
ตามนั้นเลยครับคนดูสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อ J-Sad ไปเลยนะครับ โอเคเราแซมกันมาเยอะพอแล้วนะครับสำหรับประเด็นหลักที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องที่พ่อของ J-Sad หรือแจ๊สสปุกนิกได้มาตอบกับนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องดราม่าลูกชายเบียวสลัม ซึ่งหลายคนน่าจะสงสัยกันนะครับว่าการ diss กันในวงการฮิปฮอปเนี่ยทำไมมันถึงได้เป็นข่าวดังในรายการทีวีดังๆนะครับคือผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าคุณเป็นคนธรรมดาที่ diss กันเนี่ยคงไม่มีใครมาสนใจกันหรอกใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่ J-Sad ของเราเนี่ยเป็นถึงลูกของดาราตลกชื่อดังเนี่ยทำให้การทำผิดแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆเนี่ยก็สามารถเป็นข่าวได้นะครับแต่เรื่องที่เบียวสลัมเนี่ยคนดูก็ลองเอาไปพิจารณากันแล้วกันนะครับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กโอเค คนดูก่อนที่จะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปต้นเหตุกันก่อนดีกว่านะครับที่พ่อของ J-Sad เนี่ยได้ทำการตอบกลับกับนักข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกชาย
เหนื่อยเหนื่อยแล้วด้วยเหนื่อยจนแบบ เหนื่อยอะเหนื่อยที่จะมานั่ง protect ความรู้สึกใครในครอบครัวก็เฮ้ยมึงก็โตโตกันแล้วมึงก็รู้นี่หว่าว่ามึงจะดับเย็นในจิตใจมึงได้ยังไงในนู่นนี่นั่นมึงได้ยังไงก็ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่หว่าก็ ก็ใช้ชีวิตกันไปสินี่พูดจากใจจริงๆนะผมไม่ได้มาพูดเพื่อมา discredit อะไรเขานะเขาก็ โตแล้วอ่ะเขาก็เริ่ม จะมีเมียเขามีลูกเมียอะไรเริ่มกำลังจะมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วผมกับเขาอ่ะทะเลาะกันบ่อย เพราะว่าเราอยากให้เป็นในสิ่งที่ เราวางแต่เขา อันนี้ก็ไม่ได้ว่าเขานะเขาไม่ได้ผิดหรอกไม่ได้ผิดผมอาจจะผิดก็ได้ที่ผมวาดเขาไว้อย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาเลือกทางเดินเขาแล้วอ่ะ ก็ต้องปล่อยให้เขาเดิน ผมน่าจะเป็นคนอย่างนี้จริงๆแจงจะรู้ต่อให้มึงเป็นลูกกูนะ วันที่มึงที่กูไม่ ไม่ไม่ชอบมึงแล้วมึงมาขอโทษกู ก็แค่นั้น ก็จบอะไร มันไม่ได้มีอะไรผูกพันหรอกใครจะว่าผม ว่าผมคิดอย่างนี้ก็แล้วแต่นะ ถ้าเขาอยากอยู่เราก็อยู่แล้วเขาไม่อยากอยู่กับเราก็ นู่นนี่นั่นมันไม่ต้องมัน มันไม่ต้องมาตามง้ออะไรกันมากมายหรอก
สำหรับคลิปวิดีโอที่ผมได้เปิดให้ดูเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งในคลิปตอบกลับกับนักข่าวนะครับแต่สำหรับใครที่อยากดูคลิปเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ drop ลิงก์ไว้ใต้ description ละกันนะครับลองไปหาฟังหาดูกันได้นะครับแต่เรื่องราวของเจแปนเนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะครับเพราะถ้าคุณได้ติดตาม Facebook ของเจแปนเนี่ยคงจะได้เห็นข่าวสารเกี่ยวกับเจแปนอยู่ทุกๆวันเลยนะครับเพราะเจแปนหรือเจแซดของเราเนี่ยโพสต์ Facebook เหมือนเขียนกำแพงในห้องน้ำโรงเรียนอะไรแบบนั้นเลยนะครับเพราะไม่ว่าจะเรื่องฮาเรื่องเศร้าเรื่องความสำเร็จหรือแม้แต่เรื่องเพลง diss เนี่ยเขาก็จะโพสต์อยู่ใน Facebook ตลอดตลอดนะครับส่วนเรื่องที่แจ๊สสปุกนิกได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องลูกชายเนี่ยผมขอไม่ยุ่งแล้วกันนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวแต่สำหรับคนดูเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมว่างๆแล้วจะไปนั่งอ่านนะครับว่าคิดเห็นกันยังไงบ้างเอางี้ดีกว่าครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์คนดูเกี่ยวกับเรื่องของเจแปนสัก สองสาม คอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าเขาคิดเห็นกับเจแปนยังไงบ้าง วี เค แอล เฟี้ยวกว่าเยอะและ present บ้านเกิดตัวเองอย่างภูมิใจส่วนตัวเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า วี เค แอล เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับด้วยความที่การแรปของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครสักคนในประเทศเลยด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนติสต์หรือมีความเป็นตัวเองสูงทำให้ผลงานของเขาเนี่ยอยู่ในระดับ masterpiece ในประเทศไทยของเราเลยนะครับคนหนึ่งห่วงสลัมอีกคนอยากเป็นเด็กสลัมอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องเพลง diss ระหว่างเจแซนและอิสเพนส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าใครอยากเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะครับเราดูที่ผลงานกันดีกว่าโอเคครับคนดูก็เรื่องราวที่ผมจะอัปเดตวันนี้เนี่ยก็จบลงไปทั้งหมดแล้วนะครับก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่อง TalkShit เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับพวกเราไว้ด้วยนะครับช่องเราเนี่ยอัปเดตข่าวสารฮิปฮอปทุกวันทุกเวลาเลยนะครับรับประกันได้เลยว่าติดตามช่องนี้เนี่ยไม่มีวันตกข่าวเรื่องฮิปฮอปแน่นอนส่วนเรื่องของเจแซเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายแล้วนะครับถ้าไม่มีเรื่องราวที่มันบานปลายไปมากกว่านี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ส่วนคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยอยากให้ทำเกี่ยวกับแรปเปอร์คนไหนก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you bro.
ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ดูคลิปวิดีโอที่พูดถึงดราม่าเกี่ยวกับ Rapper from the Hood แต่คลิปวิดีโอนั้นเนี่ยเราไม่ได้พูดเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็น beef ของเจ้าตัวสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเนื่องด้วยโอกาสนี้เนี่ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็น beef ของ IT'S A Pen และ J-Sad นะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงตัว i ละกันนะครับ สามารถไปรับชมกันได้เลย โอเคครับสำหรับประเด็นดราม่าเนี่ยผมต้องขอเท้าความไปถึงวันแรกที่ J-Sad ได้ทำการปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Rock In ซึ่งเนื้อหาเพลงเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง hood และสลัม ที่เนื้อเพลงเนี่ยจะมีการพูดว่าเขาเนี่ยได้โตมาจาก hood ไทย และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยฝั่งของ IT'S A Pen ก็ได้ทำการปล่อยเพลง diss ที่มีชื่อว่ามึงไม่ใช่เด็กสลัม ที่เนื้อหาเพลงเนี่ยจะมีการ diss เกี่ยวกับเรื่องที่ J-Sad ได้ทำการพูดมา และเรื่องที่เราจะมาพูดกันวันนี้เนี่ยก็คือเหตุการณ์ต่อจากการปล่อยเพลงทั้งสองเพลงนะครับ หลังจากที่ IT'S A Pen ได้ทำการปล่อยเพลง diss J-Sad เนี่ยฝั่งของ J-Sad เนี่ยได้ทำการโต้ตอบจากอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดท้ามวย การโพสต์ด่า และการไปคอมเมนต์ด่า IT'S A Pen ถึงหน้า Facebook ซึ่งเหตุการณ์ในไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าฝั่งของ J-Sad เนี่ยได้ทำการพูดไว้ว่ายังไงบ้าง
อะไรวะ เด็กสลัมอะไรอีกอีเหี้ยมึงนัดมาต่อยกันดิกูหมั่นไส้มากเลยเนี่ย
ต่อยต่อยแบบมีกติกาเนี่ยขึ้นสนามเลย
เออเอาไหมเจแปนกูกูจ้างอ่ะเดี๋ยวกูควักตังค์หมื่นหนึ่งไว้ให้มึงต่อยกัน
ผมเอาครับ
เอาไหม
ผมเอา
อ่ะปามามึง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 เรียกมาดิใคร
ช่วงนี้ร้อนตังค์ นี่ใครขับรถมาได้เลยห้าพันแต่ไม่เอานักมวยนักมวยต่อยกันนี่เลยส้มผักเสี้ยน
อย่างที่ท่านผู้ชมได้รับชมเลยครับ หลังจากโดนเพลง diss เนี่ย J-Sad ก็ได้ทำการไลฟ์สดท้ามวยอยู่เป็นระยะระยะนะครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ฝั่งของ J-Sad เนี่ยได้ทำการโพสต์ Facebook ที่มีเนื้อหาว่าถ้ามีการจัด rapper fight เนี่ยจะมีคนมาเข้าร่วมหรือเปล่า ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นการจัดงานต่อยมวยเพื่อการกุศลเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าสนใจอยู่